สำหรับเวลานี้ท่านทั้หลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐา,านแล้วสับว่าอิมาหังพระกวาตะภาวังตุมหากังปริจจชามิซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับท่านที่นักปฏิบัติเพื่อความดีจะเป็นพระก็ตามเป็นเองก็ตามอุมบาสกรุบาสิกาก็ตามจำถ้อยคำนี้ไว้ให้มันดีจำแล้วจิตก็ต้องคิดต้องทำตามด้วยคำมอ,มอบกายถวายชีวิต นั่นหมายถึงว่ายอมรับนับถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสั่งก็ได้แก่สีลอเอวินัยก็ดีสีลก็ดีเป็นคำสั่งที่พระพุทธเจ้าให้ทรงละเว้นจากความชั่วเบื้องตนอันนี้ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ตาบีสุสมันในนุมบาสุกุมบาสิกาตั้งใจว่าให้มันว่าถ้าเราละเมิดศีลมันเป็นของไม่ดีเป็นปัจจัยเกิดความร่ารรอนอีกประการหนึ่งรากเหง้าของกิเลสไ,ได้แก่ความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ดีหรือว่าความโลภ โลกอย่าจะมีทรัพย์สินเพิ่มพูนทรัพย์สินให้มากมายก็ดีความโกรธความเพียรบาทจองร่างจองผลานซึ่งกันและกันก็ดีถรือว่าหลงตัวเราจะไม่ตายหลงตัวเราเป็นคนดีไม่ใช่คนเลวก็ดี <c oughs> สิ่งทั้งหลายเหล่านี้องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสัาสัมมาสัพพุทธเจ้า ทรงให้เราละเสียจึงัขอท่านทั้งหลายที่ประกาศตนไวมาหังพระกวาตะพาวังตุมหาการปริจจามิซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงพยายามอดกลัน้นความรักในระหว่างเพศ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสความโลภอยากจะร่ำรวยความโกรธความหลงคำว่าอดกลัน้นหมายความวม่าทำจิตเป็นสมาธิได้แก่อารมณ์เป็นฌานฌานโลกีเมียม,มน่ายแค่อดกลั้นเท่านั้นอันดับต่อไปเม่อดกลั้นได้แล้วก็พยายามห้าหันกิเลสท,ทั้งสามรายการที่เรียกว่าสี่ข้อนี้ ราคะกับโลภะโลภะ,ะมีสภาพอันเดียวกันที่ผมพูดแยกออกไปก็เพื่อความเข้าใจเท่านั้นพยายามห้ามหันไม่ให้มันหมดสิ้นไปจงทําตัวทําใจให้ประกอบไปด้วยความสุขในด้านของความดีหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะไม่ไม่ลืมบทข้อนี้ ซึงว่าทแทนที่เราจะว่าเป็นประเพณีนะมันเสียเวลาเปล่าชีวิตของเราร่วงไปร่วงไปทุกวันทุกวันมันใกล้ความตายเข้ามาทุกทีฉะนั้นขอท่านัหลายจงทรงไว้ซึ่งความดีสิ่งใดที่มันชั่วมาแล้วก็มันแล้วกันไปอย่ารือพื้นคืนมันขึ้นมาเพราะความชั่วมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้บรรณามท่านใดท่านหนึ่งเพราะขึ้นชีอว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ที่ไม่เคยทำความชั่วไม่มีเวลานี้เราเข้ามาอยู่ในเขตขององค์สมเด็จพระจินทสีบริมาสสะสันดาสมาสพุทธเจ้าเป็นเขตของความดีเราก็ควรจะทรงความดีให้เต็มภาคภูมิ นี่อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่นักปฏิบัติสียทําได้ดีจริงๆเนี่ยเขาไม่ลืมคํานี้ให้คํานี้มันกล้องอยู่ในจิตทุกเวลาในเมื่อมันกล้องแล้วเขาก็จับจริยาอารมณ์ของจิตว่ามันชั่วตรงไหนจิตจะมีความรักในรูปสิ่งที่นรสจะสัมผัสหรือเปล่าจิตเรามีความโลภหรือเปล่า จิตเรามีความโกรธความเพียมบาดจองล้างจองผลาญบุคคลอื่นหรือเปล่าจิตเรามีความหลงในความประพฤติชั่วขาในตัวคนเราที่เข้าใจว่าเราประพฤติดีหรือเปล่าทุกวันนี้เราคอยจับดูอารมณ์ของจิตตามพระบ,บาลีที่กล่าวว่าอัตนาจทยัตตานังซึ่งแปลเป็นใจความว่าจงกลา่าวโทษโทษจ์ความผิดตนเองไว้เสมอ อันนี้เราคิดหรือเปล่าหรือคิดว่าเราดีถ้าเราคิดว่าเราดีเมื่อไรเราก็เลวเมื่อนั้นต่อจากนี้ไปก็จะพูดถึงนาปานุสติกรรมฐานเวลานี้เรากำลังศึกษานาปานุสติกรรมฐาน <c oughs> แล้วสิ่งที่ผมพูดมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาไม่เกี่ยวข้องกันหรือเปล่า <c oughs> บางท่านจะคิดว่ามันไม่เกี่ยวไม่ข้องกันเลยแต่ความจริงมันเกี่ยวมันเกี่ยวตรงไหนเกี่ยวตรงที่ว่าถ้าเราทรงอนาปานุสติกรรมฐานได้กรรมฐานนี้มีหนีเครื่องหมายโดยเฉพาะลมให้ใจเข้าออกนั้นลมให้ใจเข้าออกนี่ส่วนมากคนเราเกิดมาแล้วไม่ได้สนใจกับลมเพราะว่าร่างกายมันทำงานของมันเป็นปกติ ถ้าหากว่าเราไปสนใจกับลมแต่รู้ลมเข้าลมออกอยู่เป็นปกติอารมณ์ของความหลงในการมาคุณห้ามมันก็ไม่มีอารมณ์มันมีความหลงไปในเรื่องของความโลภมันก็ไม่มีจะหลงอยู่ในความโกรธความหลงมันก็ไม่มีเพราะว่าจิตมันติดงานคือรู้ลมเข้าลมออก เป็นนวัตจิตของท่านเป็นฌานสมาบัติเมื่อฌานสมาบัติเกิดขึ้นปัญญามันก็เกิดเพราะได้โปรดทราบที่ไม่สามารถจะทำปัญญาให้ดีขึ้นได้เพราะใจของท่านไม่เป็นสมาธิปัญญาที่มันดีขึ้นได้มีอะไรที่เราจะรู้ปัญญาดีปัญญาชั่วก็จิตของเราเข้าไปวัดกับอารมณ์ของ ของมระสูดาบันความจริงเรื่องนี้เราพูดย้ำกันไปยังกันมาฟังกันทุกวันผมเห็นว่าเป็นของไม่ยากสำหรับคนดีแต่เป็นของหนักสำหรับคนเลวโปรดจำไว้ด้วย <c oughs> ว่าคำว่าประสูดาบันเป็นของไม่ยาก เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาก็ได้พูดเรื่องของพระโสดาบันวันนี้เราย้อนถอยหลังไปสักนิดหนึ่งว่าเวลานี้เราทรงความเป็นพระโสดาบันแล้วหรือยังหรือว่าจิตของเรายังวุ่นวายอยู่กับความชั่วคนที่ยมีอารมณ์จิตไม่วุ่นวายกับความชั่วนั่นก็คือพระโสดาบัน ถ้าโสดาบันมีอะไรนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความเคารพในพระพุทธเจา้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์โดยไม่สงสัยในคำสอนสอนของท่านมีศีลห้าเป็นบมีศีลห้าบริสุทธิ์จิตรักพระนุภานเป็นอารมณ์ยอมรับนับถือกฎของธรรมดามากขึ้น หมายความว่าความหวันไหวในโลกธรรมแปดประการมีน้อยใครเขายันดาจะว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาใครเขาจะชมก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอะไรก็ตามมันมาก็ธรรมดาบปนหมดความหวั่นไหวของประสดาบันยังมีอยู่บ้างแต่ว่าพระสดาบันก็มีความอิ่มใจ ที่คิดว่าเราเกิดแล้วในชาตินี้ไม่เสียที่เกิดที่เราสามารถจะรวบรวมความดีไว้ได้ขึ้นหนึ่งสกายทิฐิแบบเมาก็ได้แก่ไม่เมาในชีวิตคิดว่าเราจะต้องตายเมื่อเราจะต้องตายก็ต้องหาทางสร้างความดีใช้ปัญญาพิจรารณาคำสอนขององค์สมเด็จพระจินสี จนกระทั่งมีความเข้าใจไม่สงสัยอย่างนี้เรียกว่าเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในประธรรมเคารพในพระสงฆ์เมื่อไม่สงสัยก็ตัดใจตรงลงเฉพาะด้านของความดีคือมีศีลบริสุทธิ์เฉพาะครววัดมีศีลห้าบริสุทธิมม์สมณีมีศีลสิบบริสุทธิ์พระมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์ จิตมีความรักะนิพานเป็นอารมณ์คิดไว้อย่างเดียวว่าตายคราวนี้จุดที่เราจะพึงไปนั่นเราต้องการผนิพานอารมณ์ขั้นต้นก็ไม่โสนดาบันเพียงเท่านี้มันยากมากเลยวนความจริงสําหรับคนชั่วยากสําหรับคนดีไม่ยาก เพราะว่าคนชั่วนจะสอนอยังไงก็ตามก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ฟังแล้วก็ฟังเฉยๆมีความทํานองตนคิดว่าตนเป็นคนดีเป็นปกติไม่ได้มองความชั่วของตัวตนี้สำหรับการที่เราจะทำให้ศีลบริสุทธิ์นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ไม่สงสยัยในคำสอนของสมเด็จพระสัสมมาส,สัมพุทธเจ้าเราทำยังไงเวลานี้เราจะเริยอนาปาุุสติกรรมฐานเราก็ไม่ต้องไปนสนใจกับอะไรใช้อนนาปาุุสติกรรมฐานเป็นวิปัสสนาญาณเครื่องควบคุมอนนาปาุุสติได้แก่การนึกถึงลมให้ใจเข้าให้ใจออก ถ้าจะภาวน,นาก็ภาวน,นาว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธอันนี้เป็นความต้องการของเราที่จะสร้างความดีขนาที่เราภาวน,นาว่าพุทโธเื่ารู้ลมให้ใจเขาออกปัญญาไม่เกิดทำไมจะว่าปัญญาเกิดเพราะเราจิตเป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิปัญญามันก็เกิดถ้าปัญญาของพวกท่านหลายไม่เกิดก็สแสดงว่าจิตของท่านไม่มีสมาธิถ้าจะถามผมว่าจิตเป็นสมาธิอันดับไหนปัญญาจึงเกิดก็ต้องขอตอบว่าตั้งแต่คณิกสะสมาธิอุปจารสมาธิปฐมัญชานทุทนติยชานตติยชานจตุติชานไม่ว่าสมาธิจุดไหน ปัญญาเกิดทั้งหมดนี่ถ้าปัญญาเราไม่เกิดก็สนแสดงว่าจิตไม่เป็นสมาธิอันนี้ต้องจำนะครับการศึกษามีวัดเราแห่งเดียวที่รับฟังคำสอนเป็นปกติถแต่ด้ว่าเป็นที่น่าเชิดดายอยู่นิดนึงบางทีเรารับคำสอนกันมากเกินไป จนกระทั่งมีใจหยาบไม่มีความรู้สึกละอายในความชั่วที่ถ้า,ารมใดๆถ้ามันเป็นความชั่วมีอยู่แล้วก็นึกทังตรงน,นี้นะครับนึกว่าเราเลวจริงๆนะเหมือนกับปลาที่อยู่ในน้ำํำต่ไม่รู้คุณของน้ํานกที่จับอยู่กับต้นไม้ก็ไม่รู้คุณของต้นไม้ว่าต้นไม้เป็นที่อาศัยให้ความสุข สำหรับนกน้ำเป็นที่อาศัยความสุขสำหรับปลาแต่นกกับปลาก็มีจิตอยากมีจิตเลวมไม่รู้สึกถึงคุณของต้นไม้ดินน้ํำชั้นใดสําหรับคนที่มีจิตเลวก็เช่นเดียวกันอยู่กับคําสอาสนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังเป็นปกติ แต่ว่าไม่สาม,มารถจะทำจิตเป็นสมาธิไม่สาม,มารถจะท่งความเป็นประสูตรดาบันได้ก็รู้สึกว่าจะเป็นที่น่าตักใจถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าวลเลวเต็มทีความเป็นพระไม่มีความหมายความเป็นเนรไม่มีความหมายความเปนอมบาสกุมบาสิกาไม่มีความหมาย เรามาพูดกันถึงคนที่มีปัญญาเวลาเขาจับลมหายใจเข้าหายใจออกเขาก็ยะนั่งคิดว่าร่างกายข้าเราหยู่ที่ทรงอยู่ได้ก็เพราะอาศัยผัดสาหารอาหารคือลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นสําคัญสําหรับเกาหลิงเวลาหารอาหารคือคาข้าวก็มีความสําคัญ มนโนสัญเจตนาหารอาหารที่เราต้องการตามอารมณ์ของใจก็มีความสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คือลมหายใจถ้าเราให้ใจเข้าแล้วเราไม่ให้ใจออกมันก็ตายหายใจออกแล้วเราไม่ให้ใจเข้ามันก็ตายนั่งมองดูชีวิตตามความเป็นจริง ว่าความตายนี่มันอยู่ที่ปลายจมูกของเราเท่านั้นมันไม่ได้อยู่ที่ไหนวันเวลาที่มันจะตายบอกไม่ได้ว่าเมื่อไรกันแน่นี่เราจะปล่อยชีวิตของเราตอนนี้ให้มันตายไปโดยการไร้ประโยชน์ก็ไม่สร้างความดีมันจะเป็นการสมควรไหมการที่เราไม่สร้างความดีเราสร้างความชั่วมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ในเมื่อชาตินี้เราทุกชาติหน้าเราจะสุขได้ยังไงวันนี้เราเลววันพรุ่งนี้มันจะดีได้ยังไงเพราะว่าใครก็เห็นเราว่าวันนี้เราเลววันพรุ่งนี้ใครก็เห็นหน้าเราเขาก็คิดว่าเราเลวอยู่นั่นเป็นนั้นว่าเราก็บรรนามตัวเราเองค่อยจับจุดที่ศีลศีลของเราบกพร่องไหมจับจุดที่กามคุณกามคุณของเรา ฟุ้งซ่านไหมจับจุดที่เราโลภความโลภเรามีความโลภไหมจับจุดที่ใจเอามาหิธร้ายมีความโกรธคิดประทุษร้ายคนอื่นอันนี้เรามีไหมจับจุดที่เป็นความหลงหลงว่าเราจะยังไม่ตายยังจะมีชีวิตต่อไปอยากจะเกื้อกูลกิเลสให้มันมากคิดว่ากิดร่างกายจะทรงตลอดกาลตลอดสมัย อยากท่าน,นองตนเป็นคนดีอยากจะดีอยากจะด,ดินอันนี้มีหรือเปล่าถ้ามีเราก็เลวนี่เป็นส่วนยอดสำหรับพระโสดาบันเราก็หันกับไปทีว่าเอ๊ะที่เรามจะตายแล้วนี่ท้ายใ,ใจเข้าแล้วเราไม่ให้ใจออกมันก็ตายหรือว่าให้ใจออกแล้วเราไม่ให้ใจเข้ามันก็ตายแล้วเราจะทำยังไง ทำยังไงเมื่อเวลาอยู่มันถึงจะเป็นสุขเวลาตายแล้วถึงจะเป็นสุขสุขจริงๆก็คือพรานิพัานในาเวลาตายเมื่อเวลาอยู่ที่เราจะอยู่อย่างเป็นสุขได้ก็เพราะอาศัยอยู่อย่างจิตไม่ติดในโลกกระทำไม่เวรงของความชั่วกวามจริงในโสนดาวันยังมีโลกธระทติดอยู่มาก แล้วก็ถอยหลังไปดูโอ๋หนอชีวิตเราคนดีชีวิตขเาตขาพวกคนอื่นคนดีไม่มีการโรงตัวสิส้นเลยจะตายเมื่อไรก็ไม่รู้ถ้าเราคิดว่าเราจะมีอายุอยู่นานอายุอยู่นานเรา,นานก็ยังดูคนที่เกิดพร้อมเราแล้วว่าเกิดที่หลังเราเขาตายก่อนเรามีบ้างไหม ถ้ามีก็สนแสดงว่าชีวิตของเราก็ไม่แน่นอนเหมือนกันมันจะพลันตายเมื่อไรเราก็ไม่รู้อันนี้จับอนาปาันสติให้ดีที่เราโหนอลมห้ใจนีเป็นที่เพ่งชั่วคราวสำหรับเราถ้ามันไม่ทำงานเมื่อไรเราก็ตายมีชีวิตของเราต้องตายแน่แต่ถ้าว่าถ้าปกติเรามีความรู้สึกชั่ว จะชั่วตรงไหนก็ตามเราปัจจุบันเราก็มีทุกข์ตายจากความเป็นคนเราก็มีทุกข์ฉะนั้นเราต้องหาความสุขขั้นต้นเสียก่อนอันดับแรกถืนลงให้ใจเขาออกเป็นสำคัญว่าเจ้ากับเรานี่ไม่อยู่กันไม่นานไม่ช้าเจ้าก็ไม่ทำงานไม่ทำงานฉันก็ตาย เมื่อร่างกายมันตายแล้วฉันก็ต้องไปไปสู่ภพสู่ชาติตามความดีด้วยความโชคของฉันในการสู่ภพสู่ชาติมันจะดีไม่ได้เพราะชาตินี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ชาตินี้เต็มไปด้วยความเดือดร้อนชาตินี้เต็มไปด้วยความโกระวายของใจเป็นอันว่านับแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะไม่มีความประมาทในชีวิตอารมณ์จิตของเราจะทรงไว้ซึ่งความดีเมื่อจิตของเราดีมา่อยู่ในชาตินี้เราก็เป็นสุขตายไปชาติหน้าเราก็เป็นสุขเป็นสุขตรงไหนเป็นสุขที่ว่าเรามันดีถ้าเราทําความดีที่อย่างเดียวไม่มีใครเข้ามาว่ามากล่าวมติมาเตียนเรา เป็นนี้ความดีจริงๆอยู่ที่ไหนผู้ให้ความดีจริงๆคือพระพุทธเจา้าเนื่อความดีที่พระพุทธเจ้าให้ก็คือพระธรรมผู้ที่นำเอาความดีคือพระธรรมมาแนะนำเราก็คือพระอริยสงฆ์เป็นนั้นว่าทั้งสามจุดนี้ เราถือว่าเป็นที่พึ่งของเราเกาะติดในพระพุทธเจา้าเกาะติดในวธรรมเกาะติดในประสงค์ความจริงมันก่อนผมก็พูด,ดแล้วเกาะติดมันแล้วติดจริงๆเกาะติดในรมนานา,นาปาน,านุสติกรรมฐานไม่ยอมให้รมบ้างจะาอนาปาไม่ยอมปล่อยให้ความชั่วส่วนใดส่วนหนึ่งเข้ามายุ่งกับกจิต ถ้าความชั่วต่างๆมันจะเข้ามายุ่งไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของเรามาติดเจรณาปานานาปานุสติ <c oughs> ติดเนลมให้ใจเข้าใ,ใจออกถ้าใจมันจะคิดเรื่องอื่นได้ยังไงถ้าเราจะทํางานก็จับลมให้ใจเข้าใจออกเป็นพื้นฐานให้จิตส่งตัวเอางานเป็นสรณะเอางานเป็นที่พึ่ง เหมือนกับพระที่กำลังทำงานอยู่นี่ผานะที่เราใช้ไม่นกาวไปสีไม่เหมาะสมพะเห็นว่าสีไม่เหมาะสมก็จงรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจังความจริงสีนี่มันดีเขาทำคนทำก่อนก็เห็นว่าสวยแต่เวลานี้มันเศร้าหมองเพราะอะไรเพราะการเวลาผ่านไป มันก็เริ่มใช้ไม่ได้ไม่ถูกกาลสมัยเราก็ต้องทำใหม่ให้มันดีแต่คำว่าดีที่เราทำใหม่มันก็ไม่ดีตลอดกาลตลอดสมัยสีเก่ามันสลายตัวได้เสื่อมได้ชั้นใดสีใหม่ก็มีสภาพแบบนั้นเมื่อสีมันเป็นอย่างนั้นร่างกายเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่ช้ามันก็สดมันก็โสมมันสดมันโสมไปทุกวันมันก็สีที่พ่นใหม่มันก็เก่าลงไปทุกวันในที่สุดสีก็ใช้ไม่ได้ชั้นใดร่างกายของเราก็เหมือนเหมือนกันไม่ช้ามันก็พังนี่เป็นอันว่าเรื่องของร่างกายแล้วก็อนาปาลมให้ใจเข้าให้ใจเข้าไปแล้วเมื่อเราก็ให้ใจออก เวลาให้ใจออกแล,ล้วรับใจเข้ามันไม่ใช่ลมเก่าที่ออกไปมันเป็นลมใหม่เมื่อร่างกายของเราก็มีสภาพแบบนี้ความจริงความตายมันมีทุกวันเวลาการผ่านไปเพียงใดความตายปรากฏเท่านั้นแต่ที่มันอยู่กันได้ก็าอาศัยสันตติคือการเสียบเนื่องติดต่อ การติดต่อซึ่งกันและกันในระหว่างระ,ระหว่างระหว่างอาหารสำหรับอาหารคือคำข้าวช่วยเสื่มในร่างกายโตขึ้นและทรงตัวสำหรับอาหารที่มีความสำคัญคือผัดสาอาหารได้กระลมให้ใจเข้าออกเป็นการให้ชีวิตทรงอยู่แต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวว่าไม่ช้ามันก็สลายตัว เมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเกาะติดศีลเกาะติดศีลจะติดได้ยังไงเกาะให้ดีจริงๆก็คือเกาะลมมีหันสีจิตมีเมตตาความรักในคนสัตว์อยู่เสมอไม่คิดว่าเราจะเป็นศัตรูกับใครไม่คิดว่าใครจะเป็นศัตรูกับเรา กุมาจิตมีความสงสารปรารถนาจะเกือ้อกูลให้คนอื่นเป็นมีความสุขอยู่เสมอเมื่อจิตมีความรักความสงสารสิ่งขาดไม่ได้ต่อไปจิตมีอารมณ์ุตตาอุเบกมุตตาคือความยินอจิตอ่อ,อนโยนไม่มีอารมณ์อิจฉาทิสยาบคุคคลอื่นเห็นใครดีเพียงใดเราพอใจเพียงนั้น ไม่ใช่ยาไปจะเวน,น่าอิฉาดุตียาความดีของบุคคอื่นเป็นอนันว่าเราพอใจในความดีของท่านเขาดีเราพลอยดีใจด้วยดีใจแล้วก็ทำตามเขาเห็นเขาดีเราไม่เดือดรอ้อนเจอกคนดีเมื่อไรชื่นใจเมื่อน,นั้นนี่เป็นลักษณะของพรมีหานสี่ อุ้มเบขาวางเฉยต่อรมที่เข้ามากระทบกระทั่งจะเป็นคานินทาหรือคำนั้นเสงียงก็ช่างลาบจะมีหรือไม่มีก็ช่างลดยศจะมีหรือไม่มีก็ช่างมันมีแล้วมันสลายไปก็ช่างมันถิอว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าหากว่าจิตใจขวัญดานท่านนั้งหลายโดยทนนาจิตทรงอยู่ในพรมริหารสี่ประการ เรื่องความเป็นประสงดาบันไม่มีความสำคัญสำหรับท่านท่านี้เพราะอะไรกรเพราะว่าเรื่องความเป็นประสงดามันก็เป็นของเล็กเพราะประสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีมีความสำคัญอยู่ที่ศีลถ้า,ากว่าศีลของเราบริสุทธิ์ก็มีความเป็นประสงดาบันได้ นี่ถ้าเรามีจิตเมตตากรุณาทางสองประการแม้ไม่มีมุตตตาอเบคาก็ตามสิ่งของเราก็บริสุทธิ์แล้วเพราะฉะนั้นเขาบรรดาท่านทั้งหลายที่มีความหวังดีกับตัวของท่านเองความจริงความดีที่เราทำเราทำเพื่อเราเพราะเรามีความสุขยังขอทุกท่านหวังความเป็นประสดาบัน ขอทุกคนจงอย่าเว้นนึกถึงความตายพิจารณาความดีเข้าไว้ทรงพรมิหารสีให้บถ้ทนเมื่อพรมิหารสีรขบโดนทบท้วนเพียงใดชื่อว่าท่านนั้นหลายทรงศีลบริสุทธิ์แถมจิตอีกนิดหนึ่งว่าเราขอไปพระนิพพานเป็นที่สุดชีวิตนี้เป็นชีวิตสุดท้ายสําหรับเรา การเกิดเป็นมนุษย์คนดีเทวันดาคนดีพงศคนดีไม่พึงเป็นที่ปรารถนาของเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพา,านถ้ารบรรดาท่านหน่งหลายมองดูเวลาที่จะพูดกับท่านเห็นว่าสมควรกับเวลาแล้วตอนนี้ไปขา้ารรดาท่านพุทธบรษัท,ทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูลมให้ใจเข้าให้ใจออก ถ้าใช้อารมณ์พิจารณาและภาวนา,นาก็ได้ตามอธัธยาศัยเล่นเท่ขออยู่ในอริยาบทตามสบายจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ตามอธัธยาศัยของท่านจึงกว่าวว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควร